ฮัลโหล <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นกองตรงนี้หรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะพี่เนนจะมาทำ แปดสิบ อันดับสกุชชี่ที่ชอบค่ะ พี่ก็เห็นน้องๆนะคะ ขอกันมาเยอะเรื่องที่ว่าพี่เนนช่วยทำสิบอันดับ สิบ อันดับสกุชชี่ที่ชอบหน่อย ห้า อันดับสกุชชี่ที่ชอบหน่อย ก็สำหรับพี่นะคะ พี่ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งเพราะพี่มีความรู้สึกว่าพี่เลือกไม่ถูกนะ เพราะเอิญว่า พี่เป็นคนที่ รักพี่เสียดายน้องนะคะ คือเป็นคนที่รักอะไรเท่าๆกันนะคะ ก็แบบ ไม่ คือมีความรู้สึกว่าสกุชชี่ทุกชิ้นน่ะมันเป็นแบบเงินสะสมที่เราซื้อมาเองอะ แล้วคือแบบ พี่ที่จะบอกว่าพี่ชอบทุกชิ้นเลยอะ ใน ในแทบจะทุกชิ้นในคอลเลกชันของพี่เลยนะ แต่ว่ายังไงวันนี้พี่ก็คัดมาแล้วนะคะสำหรับตัวที่พี่แบบรักจริงๆแบบรักแบบสุดๆเลย ก็คัดมาทั้งหมด แปดสิบ ชิ้นนะคะ ก็คือ แปดสิบ สกุชชี่ที่พี่ชอบนะคะ ซึ่ง วันนี้คิดว่าจะต้องหมดลมกันแน่นอน แล้วก็พี่เนนให้ ซี อาร์ พี่ StampBrand ไว้ด้วยนะคะ StampBrand Kitz เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะบอกว่าพี่นีนทำไม ทำคลิปอะไรคล้ายๆพี่สแตมเลยก็ เอาตรงพี่ไม่ได้คิดจะที่จะแบบ พี่ไม่ได้คิดที่จะลอกเลียนแบบใครนะ แต่พี่ก็แค่พูดตามความจริงก็คือแบบพี่รักสกุชชี่ของพี่เท่าๆกันแล้ว ถ้าจะให้เลือกแบบชอบอันไหนแบบมากกว่าหรือน้อยกว่าอะไรแบบเนี้ยพี่ก็เลือกไม่ถูกอะค่ะ มันก็เลยกลายมาเป็น แปดสิบ อันดับสกุชชี่ที่ชอบเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ทีละชิ้นนะ แต่ว่าคงจะไม่ได้พูดถึงทุกชิ้น เพราะไม่งั้นจะต้องใช้เวลาประมาณสักห้าชั่วโมงนะคะ กว่าจะจบได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชิ้นแรกเลยแล้วกันนะคะ ก็คือนี่ค่ะ Miss มิสเตอร์อุนจินะคะ จาก Toy Box Shop กับ Decomeya Shop นะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นสับปะรดนะ แยมโรจาก แรมโป้นะคะ ก็ มีสองแบบพี่นินก็มีทั้งสองแบบเลย เพราะว่าอันนึงซื้อเองอีกอันนึงแบงกู๊ดส่งมาให้นะคะ นี่ ชอบตัวนี้เพราะว่ากลิ่นมันหอมนะคะ ชิมปี้พายนะคะ ชังเออไม่ใช่ชังกี้แคท ชิมปี้พายมันเป็นยี่ห้อ ก็ตัวนี้พี่เพิ่งได้มาใหม่เลยนะ แต่ว่าพี่ชอบมาก หน้าตามันน่ารัก แล้วก็นิ่ม slow มากเลยนะคะ จะเป็นน้ำแข็งใสชวาค่ะ หอม นุ่ม slow ชอบสีมาก สีสวย เป็นบลูเบอร์รี่เนาะ นี่ ไดโนเสาร์ค่ะ สีรุ้งนะจ๊ะ จาก Toy Box Shop หอมมาก Hamster The Sweet Life นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแมวกวักนะคะ ของร้านชวากับน้องฟิล์มน้องฟิลเนาะ หอมมากนิ่ม slow ที่สุดในสามโลกนะจ๊ะ เป็น Hello Kitty Cream Puff นะคะ สีชมพู มินิโมจิซิลเป็นไอศครีมนะจ๊ะ ของพุนิมารุ คาไก่อีริกนะคะ อืม ชิ้นใหญ่มาก ต่อไปนะคะ เป็นแมวของน้องพินนะจ๊ะ น่ารักมากเลยตัวเนี้ย พี่ชอบกลิ่นมากหอม เป็นกลิ่น bubble bubble gum อะไรสักอย่างหอมดีค่ะ Krusty Bun นะ หอมอีกแล้ว Tofu of Fuyu นะคะ อันนี้จะเป็นทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่เลยชอบเพราะว่าน่ารักง่ายๆดี อีโมจิ bun จากกิโกเบรดนะคะ แซมมี่ วันฮาโลวีนนะ สตรอเบอรี่พูนิมารุนะคะ สีเป็น pale นะ อันนี้แล้วก็จัมโบ้พีชไอบูมซึ่งเอามาใส่แพ็กเกจแยกเพราะว่าแพ็กเกจอันแรกเนี่ยมันมันค่อนข้างเละมากเลย Royal Soft นะคะของเจดีนเนาะ เป็นโคซองของพูนิมารุสีสวย ไอติมแพนด้าจากสกุชชี่ฟันนะคะ น่ารัก นิ่ม slow ไพน์เบอร์รี่จากพูนิมารุอีกแล้ว rainbow พูนิมารุอีกเหมือนกัน กีวีจากคิบุนะคะ ส้มไอบูมนะคะ นี่เป็นรุ่นเก่านะ แอปเปิลทองคิวตี้นะคะ ชวานะคะ มันจูที่เคยไปผ่านมหันตภัยของเรามาแล้วนะ น้องบู นกฮูก น่ารักมาก ต่อไปอันนี้จะเป็นคิบุนะคะ เป็นไอศครีมจัมโบ้ ต่อไปนะคะจะเป็นอึน้อยของพูนิมารุนะ อันนี้จะเป็น rainbow galaxy ค่ะ สวย พีช มินิพีชนะคะ ชิบุย่า toast นะคะ ของราชวา สีชมพูเนาะ จริงๆพี่แบบมีทั้งสองสีเลย แต่ชอบอันเนี้ยกลิ่นหอมมาก อันนี้จะเป็น Mitty The Coffee Kitten นะคะ ให้ดูหน้าตาแป๊บหนึ่งเพราะว่าแพ็กเกจมันบังเนาะ ยูนิเวลค่ะ จาก Toy Box Shop กับ Creamy Candy เนาะ น่ารักแพ็กเกจก็สวย นี่เป็น Yummy Bear ค่ะ Mermaid Yummy Bear น่ารักมากกลิ่นหอมนมมากๆเลยอันเนี้ยกลิ่นเป็นองุ่นหอมมากๆ หรือบลูเบอร์รี่ก็ไม่รู้ กล้วยยักษ์พูนิมารุนะคะ ที่แบบเด็กๆกรีดร้องกันหนักมากนะ ชอบมาก สตรอเบอรี่ของพูนิมารุอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวสุดท้ายละ มากะลองนะคะ จากพี่สแตมแบนนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะซาลาเปาทองของคิวตี้เนาะ rainbow cake ค่ะ จากร้านชวา นี่จะเป็นเค้กของแวมโป จัมโบ้คอนเน็ตนะคะ แยมโรจากเยเรื่อยๆค่ะ นี่ กล้วยพูนี้สองอันชอบทั้งคู่ น่ารักกันไปคนละแบบ มะนาวค่ะของพูนี้เล็กๆนะคะ ส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียว แพนเค้กค่ะจากพูนี้มารุ ชอบอันนี้กลิ่นทะลุแพ็กเกจหอมมาก ซีรีส์สกูชี่นะคะ เป็นของแถมจากซีรีส์สกูชี่และชอบมาก น่ารัก เนาะมาร์ชเมลลี่ค่ะ อันนี้เป็นผู้หญิง เค เอส ไอ ค่ะ เพนกวิน น่ารักมาก ชอบตัวนี้นะ อ้วนๆกลมๆ น่ารัก สตรอเบอรี่ จาก รับหนึ่ง ไอบูมค่ะ I love donut นะคะ คิดนี่แคนดี้เหมือนกัน คิตตี้ เค้กฮายารุนะคะ ใหญ่มาก อืม soft serve ของชวานะคะ แฮมเบอร์เกอร์ของแวมโปค่ะ แคทช็อปกิริน่ารักมาก เดี๋ยวมีแจกตอนกลางปีเนาะ แวมโปค่ะ ไอศครีม นะ ชูก้านะคะ เป็น bread doll แล้วก็เป็นมังคุด นะคะ แฮมเบอร์เกอร์นะคะของคอนนี่นะ มัชเมลโล่ค่ะของ คิวตี้นะ มะนาวยักษ์ นะคะจากคนนี้มารู้อีกเหมือนกันเจมบิสกิตค่ะสีชมพู แล้วก็สีรุ้งนะคะ แองจี้นะคะ สี เนย สี น้ำตาล แล้วก็สีชมพูค่ะสีสุดท้าย นะพี่นินกำลังสั่งสีรุ้งมานะคะ เดี๋ยวไว้ได้มาแล้วจะรีวิวนะ แคทแททซูน่ารักสุดๆนะคะ แกะน้อย สีขาวเนาะมะม่วงอารีดีนะคะ เป็นมะม่วงคิวตี้นะ soft loaf bread น่ารัก Italian bread ค่ะสีชมพู ทัมมี่ดอนะ ทองเล็กๆนะคะของ iBoom เนาะโอเคค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะกับ แปดสิบ อันดับสกุชชี่ที่พี่ชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่นินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ถ้าใครสงสัยนะคะ Credit ซี อาร์ นะคะ ก็คือพี่ StampBrand Kitz นั่นเอง เดี๋ยวพี่นินให้เครดิตไว้ ด้านล่างเนาะแล้วก็ยังไงนะคะ เดี๋ยว พี่นินก็จะมาคุยกับน้องๆบ่อยๆนะคะ แล้วก็ยังไงเดี๋ยววันนี้พี่นินก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วอย่าลืมไปกดติดตาม Fanpage ด้วยนะ วันนี้พี่นินไปแล้ว บ๊ายบาย